ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ากินน้ำมะพร้าว ฝันว่ากินน้ำมะพร้าว แปลว่าอะไร ฝันว่ากินน้ำมะพร้าวเนี่ย คุณน่ะ คิดมาก ในเรื่องที่ว่าตัวคุณเนี่ย เครียดสุดๆ ฝันว่ากินน้ำมะพร้าวนะ แปลว่าณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยคุณมีความทุกข์ในใจอันใหญ่หลวง คุณมีความทุกข์ในใจอันใหญ่หลวง เพราะคุณเอาจิตใจของตัวเองเนี่ย ไปคิดเรื่องเพศตรงข้าม แล้วก็ เป็นความทุกข์ที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ต้องตกเป็นขี้ปากชาวบ้าน เหมือนคุณเครียดมากเลยเรื่องที่มีปัญหากับคนรัก คนรักเก็บผ้าเก็บผ่อน เก็บข้าวเก็บของ ย้ายไปอยู่ที่อื่น คุณรู้สึกตัวเองอะ ไร้ค่า ฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป แต่จากไพ่ชุดนี้เอ๋กลับมองว่าเหมือนคุณเครียดอะเพราะมีคนเอาเรื่องของคุณอะมานินทา เหมือนคุณอะอาจจะทะเลาะกับแฟนและแฟนเนี่ยเก็บของอะย้ายออกจากบ้านไปแล้วคุณอะเครียดมาก To be continue ก็คือว่า มันเป็นเรื่องปกติ To be continue อะถ้าแปลตามภาษาตรงๆก็คือโปรดติดตามตอนต่อไปอ่ะเหมือนซีรีส์หนังอเมริกาเนี่ยมันจะขึ้น to be continue ก็คือกรุณาติดตามภาค2คุณอาจจะทะเลาะกับแฟนแหละแต่ว่า มันมีคนเอาเรื่องของคุณอะไปพูด คุณก็เลยเครียด มากด้วย คุณควรจะนั่งสมาธิสงบจิตสงบใจ ให้คิดซะว่าถ้าเขาไม่ใช่เนื้อคู่อ่ะ เขาก็ต้องไป ช่วงนี้คุณควรจะพยายามทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างนะ ช่วงนี้เหมือนคุณน่ะค่อนข้างจะเหนื่อยใจนะรู้สึกมีความรู้สึกเบื่อ รู้สึกทุกข์ รู้สึกเหนื่อยใจ การที่คุณฝันว่าตัวเองกินน้ำมะพร้าวเนี่ย มันแปลว่าคุณไม่มีความสุขในชีวิตรักอยู่แล้วอะ หรือทำงานหนักหักโหมไม่มีเวลาให้เพศตรงข้าม ทำงานหนักไม่มีเวลาให้เพศตรงข้าม ความสัมพันธ์มันก็เลยต้องจบแบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี เลขนำโชค เลขนำโชค 2727 ค่ะ